16 ปีโตโต้
เริ่มแล้วนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับบัวหุ่งพบอีหนานะครับ
เตะไปที่ชาย 16 ปีโตโต้ครับเชิญที่สนามครับ
เตะบอลใหม่คู่นี้
โอ้ลูกล้ำหน้าครับเอาโยนขึ้นมา เอา เล่นไปครับกรรมการไม่ได้ต่อเลยครับเล่นไปครับ ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว โอ้ยแบบนี้
ครับคู่นี้นะครับ
หาเข้าห้องขาได้ฟรีคิกลูกนี้
ได้รับเกียรติจากกรรมการกิติวศักดิ์นะครับกรรมการท่านที่หนึ่งคุณครูก้าวหน้าโสพัฒน์นะครับ
ยิงเลยหรือเปล่าครับหัวหน้าทีม ยิงไปแล้ว ไปจริงๆครับไปไหนก็ไม่รู้
กรรมการท่านที่สองครับนายธีรชัยจำปา
เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของหัวขัวครับ
มาในชุดทั้งสองทีมที่ใกล้เคียงกัน
ลูกตั้งเตะนะครับ
อีหนาพบกับบัวรองชนะเลิศนะครับ 16 ปีชาย
มาแล้วนะครับเอาครับ ยังไม่ได้
นะครับ
เอาเกี่ยวเฉยครับแม่ หมายเลข6
ด้านหลัง
ลืมข่าว
เสื้อของ
ต่อไป
ระวังครับอันตรายครับ
โอ้
ได้อยู่ครับยังไม่ถึงยังบอลถึงอยู่ลูกฟรีคิกของหัวขัวครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ บัวหงไดโลครับ
ลูกฟรีคิกนะครับลูกเมื่อกี้เข้า
เจ็ดส่งไปที่หมายเลข8ไม่ผ่านครับ
เอาได้ของ
โอ้ยครับอันตรายครับอันตรายลุกขึ้นมาครับ
เจอที่
ติดที่ผู้เล่นของหมายเลข5บัวหงอีหลาครับ 15 ซัดลูกนี้ติดประตูโอ้ยมาครับบัวหงหมายเลข7 ออกบอลไปทางซ้ายให้หมายเลข 5 บัวหง
ลูกนี้อันตรายครับ ครับลูกนี้ทุ่มไปนะครับยังออกไม่ทุ่มนะครับ
เอาละครับจะเป็นลูกทีมบอลลูกนี้มาเบาๆติดหมายเลข5บัวหงบัวหงคืนมาติดหมายเลข14ของอีหลาเสียหลักนิดนึงแต่ยังจ่ายบอลได้โอ้ลูกแรงไปนิดนึงครับจ่ายมาที่หมายเลข10หมายเลข 10 พลิกลูกนี้ไปถึงผู้รักษาประตูหมายเลข5ของ
ทุ่มไปแล้ว ตัวสีห้องคา ไหลอยู่ เอาของหน้าไหน
ซัดโอ้โหโอ้โอ้
ประตู บีบบอลออกมาครับที่หมายเลข7หมายเลข 7เจอกันกับอีหนา
ยังสกัดบอลลูกนี้ออกไป เป็นลูกทุ่มของห้องคาแล้วลูกนี้
7คืนมาที่หมายเลข 5 หมายเลข5 จ่ายไปที่หมายเลข11 11 ของบัวหงเจอกันกับ12
ดูว่าห้องคาจะทุ่มหรือเปล่า
12กับ14ของอีหนา
ทุ่มไปแล้วครับ
12 14 แยกกันอยู่หมายเลข10ของ
ทะลุ ทะลุ
อีหนาลงไปช่วยครับ
เขาบอลอยู่
11ไม่ผ่านจ่ายไปหมายเลข7 7ส่งมาที่5บัวหงส่งไปที่11 อีกครั้งครับ
ดู ยังไงหัวหัว
คืนมาที่หมายเลข7หมายเลข7ล็อกหนึ่งครั้งครับ
แทงบอลให้
แทงบอลไป
ลุก
ไม่ผ่านหมายเลข10ของอีหลาอีหลาจะโอ้
ลุกลงไป
หาเพื่อนครับ
ใจเกือบขาด
ส่งมาให้หมายเลข7หมายเลข7ถึงบอลหนึ่งครั้งมองหาเพื่อน
เป็นลูกทุ่มนะครับ
นี้มองไม่เห็นบอลเลยครับ ถึงประตูของบัวหงออกบอลมาทางหมายเลข7หมายเลข7มองหาเพื่อน หนึ่งครั้งครับโอ้ ระวังครับบอลยังอยู่ออกเป็นลูกเล่นของ
ไม่ได้ยังเล่นไปครับยังไม่มีอะไรครับ
หมายเลข5 ของบัวหงโยนขึ้นไปให้หมายเลข 11 หมายเลข8หมายเลข8มาที่หมายเลข7
ห้องคา ผ่านไปแล้ว
7ส่งไป5 5คืนไปที่ 8อีกครั้ง
รถถังของเรา โดนหัว
8 ดึงบอลลง
แล้วก็เปิด
14แทงบอลขึ้นไปยังไม่ผ่านหมายเลข5ของบัวหง หมายเลข15ของอีหลาเข้าไปยังบอลที่2ครับว่าจะให้หมายเลข10คืนไปที่ 15 15 14เจอกับ11บัวหง11บัวหงได้บอลครับลูกนี้กระชากลุกจิ้มเข้ามาเบาๆยังไม่ผ่าน
เปลี่ยนตัว
ซัดโอ้โห
บอลถึงพื้นแล้วเตะเป็นลูกเล่นคนเดียว2จังหวะ
มาครับในลูกฟรีคิกนะครับหัว
โดนโทษ โดยอ้อมนะครับ
โยนไป
โทษโดยอ้อมนะครับเอาละ
สกัดได้หัวหัวยิงเนี่ย
โยนลูกนี้ขึ้นมา
ยังออกเลยนะ
หมายเลข11จะได้บอลลงมาที่หมายเลข ลูกนี้เข้าไปเป็นประตูของบัวหุ่งนะครับตอนนี้
เสมอกันอยู่
บัวหุ่งนำไปแล้ว1 ประตู
สามพยาบาลต้น
เอาละครับบอลไปที่หมายเลข12มาที่15หมายเลข5ของบัวหุ่งยังได้บอลอยู่
แต่ผู้ใดเป็นคนไหนท่าใส่คง
บอลอยู่ที่หมายเลข8คือไปที่หมายเลข5
โอ้โห
โอ้โหครับ
มองไม่ทันเลย
เหลือแป๊บหมายเลข12ของอีหนาเอาลูกมาตั้งเล่นส่งไปที่ขึ้นผ่านมาที่หมายเลข
2-0 ครับ
ไป
15ครับ15คืนไปที่ 12 ยังอยู่ที่ 15
คู่ที่ 5 ฟุตบอล 16 ปีชาย
บอลยังอยู่ที่อีหนาอีหนาเจอหมายเลข5ของบัวหุ่งบัวหุ่งจิ้มไปที่หมายเลข8
โอ้โห นี้นะครับถ้าชนะไปเจอตรงต้นนะครับ
การนะครับ
เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ
แข่งฟุตซอลอยู่เอาละครับบอลอยู่หมายเลข5ของบัวหุ่งครับจะให้หมายเลข7หรือไม่ คืนมาที่หมายเลข7หมายเลข7ออกไปที่หมายเลข11หมายเลข11เอาบอลลงดึง ติดไปที่หมายเลข8หมายเลข8คืนมาที่11ยังไม่ผ่านของอีหนาครับ เบอร์5ของบัวหุ่งยังได้บอลอยู่5เจอ12ของอีหนา12โยนมาไม่ผ่าน10คืนไปครับ ลูกนี้ตัดคืนมาที่หมายเลข7หมายเลข7บอลครับคืนไปที่หมายเลข5ครับ วิ่งตามทางนะครับหมายเลข7หมายเลข7จะคืนมาที่เลข5อีก โดนประกบครับหมายเลข11ตอนนี้ โยนยาวให้หมายเลข8ยังไม่ผ่าน12ครับลูกนี้ครับ นานๆทีครับประตูจะได้ทำหน้าที่หมายเลข8ลูกนี้ชิดยังไม่ผ่านประตูของอีหนาคืนมาที่หมายเลข10อีหนาอีหนาไปที่11 11จ่ายไป12แต่ยังเจอกันอยู่ครับกับหมายเลข7 12ครับลูกนี้เข้ามา ถึงมือผู้รักษาประตูมาเจอหมายเลข8ครับตัวต่อตัว ไปที่1 11มา8โอ้โห กินจังหวะนี้ครับยังไม่ผ่าน15ของ หมายเลข10นะครับจะเป็นผู้เตะลูกมุม เข้าไปในสนามโยนมาไปที่โอ้โหครับหมายเลข12คืนไปที่หมายเลข11 11มาที่15 15ซัดด้วยเท้าซ้าย ยังไม่เป็นประตูครับสร้างแหวนรวดเร็วไปที่11โอ้ นี้ ประตูซัดเต็มข้อ เป็นฟาวล์โดยตรง เต็มข้อ
โทษนะครับลูกนี้เป็นโทษโดยตรง
นักกีฬา หลังผู้ยิงอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ออกไกลๆนอกหัวกะโหลก ขยับออกไกลๆผู้ที่จะยิงคือหมายเลข
ครับกรรมการให้สัญญาณนะครับในการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง
5โอเคครับผู้ที่จะยิงคือหมายเลข5นะครับที่เหลือขยับออกมาไกลๆครับ
นะครับ ระหว่าง
อยู่หลังตัวผู้เล่นครับ
โรงเรียนบ้านหัวขัวนะครับกับโรงเรียนบ้านห้องข่านะครับ
หมายเลข 5ของบัวหุ่ง เจอดูแล้วครับ
ซัดลูกนี้โอ้โห เป็นประตูไปนะครับ
ยิงแรงเฉียบขาดครับ
เบอร์ 5 3-0
นี้นำห่างออกไปแล้วครับบัวหุ่งเป็น3 ประตูต่อเริ่มเล่นกันใหม่ครับมาที่15 15คืนมาไปไม่ผ่านหมายเลข11 11ส่งมาที่หมายเลข8 8เจอกันอยู่กับ
ซัดลูกนี้โอ้โห
อ๋ออุปกรณ์อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวอันนี้หักล้าง
หมายเลข5ประตูของบัวหุ่งโยนจ่ายบอลออกมาที่หมายเลข5บอลยังอยู่ครับระวังครับระวังหมายเลข11โอ้ ซัดลูกนี้ ลูกแรกที่ประตูได้สัมผัสบอลอยู่ครับชิปอย่าให้ข้ามศีรษะ ไม่ได้ข้ามศีรษะทิ่มเบาๆครับลูกนี้ไม่
ทุ่มฟ้าครับลูกนี้ทุ่มฟ้าครับ
ในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ
ส่งมาที่หมายเลข11 11จะแทงไปให้โอ้ไปเองครับ11 11ไปเอง บอลคืนมาที่หมายเลข7 ลูกนี้ครับเลข7ของบัวหุ่งคืนมาที่หมายเลข5
ซัด ตรงนี้
พาได้บอลมานะครับ
ของขายังอยู่ที่หมายเลข 12ครับแตะไปเบาๆใช้หมายเลข11แต่หมายเลข6ให้กับหมายเลข5หมายเลข5ขึ้นไปที่หมายเลข7อีกครั้ง7 เจอกับ 11 บางบอลออกครับตอนนี้จะเป็นลูกเอาละครับลูกนี้จะ
ที่หมายเลข 4 ออกไปนะครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของหัวขัว นะครับ
ยังไม่ผ่านหมายเลข5ครับยังได้บอลอยู่
หัวยาวนะครับ
หมายเลข 5ยังครึ่งบอลอยู่ครับหมายเลข12จะแย่งได้หรือไม่ บอลยังอยู่ที่หมายเลข เอาละครับมองไม่เห็นบอลครับมีแต่ขาของผู้เล่นตอนนี้สัญญาณนกหวีดนะครับดังขึ้นแล้ว
หมด เวลาในครึ่งแรกนะครับ
เป็นนี่นะครับเป็นลูกเริ่มเล่น ยังไม่ผ่านครับหมายเลข1
เรามาชมช่วงเวลาหลังนะครับโอ้โหเข้าไปแล
เข้าไปแล้วครั้บเพียงไม่กี่ถึงนาทีนะครับ
ว สุดยอดครับ เป็น 4-0
เป็นหมายเลข11ของบัวหุ่งตัดลูกนี้เข้าไป โอ้ยชนเสากระดอนออกมายังอยู่ที่หมายเลข7คืนมาที่หมายเลข11 11ยิงอีก
ซัดโดเข้าไปอีกแล้วโอ้โห
มุมเดิมแต่คนละ
มุมเดิมครับ
หมายเลข5ไปสับไปครับลูกนี้ประตูของบัวหุ่งปัดออกมายังอยู่16ใจ
ซัดอีกลูกนี้โอ้โหซัดอีกลูกนี้
เอาละครับ16ของบัวหุ่งคืนมาที่5แทงบอลไปให้5ยังได้บอลอยู่ครับจะจ่ายให้ใครยังได้บอลอยู่ยังได้บอลอยู่คืนมาที่11ลงเลยครับไม่มีใครเอาลูกนี้ซัดลูกนี้โอ้คืนมาที่หมายเลข7อีกครั้ง7จ่ายไปที่11 11 แทงมาที่
ซัด โอ้โห
สนามออกนอกสนามก่อนนะครับผู้ที่อยู่นอกค่อยเข้าไป นะครับ
ลูกไม่นิ่งครับ
ใจเย็นๆถึงมาที่หมายเลข5จะให้หมายเลขไหน ยังได้บอลอยู่ครับคลิกลูกนี้ครับ
ซัดโอ้โห
ไม่ได้ครับแม่จ่ายมาดีเหลือเกินมาที่11ของบัวหง 11คืนไปที่หมายเลข7
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับนักกีฬากลางสนามครับ
7ล็อก คืนมาที่11อีกครั้งครับ
นักกีฬาสองทีมกลางสนาม
11ยังได้บอลอยู่ไปที่หมายเลขแม่จ่ายให้หมายเลข16ล็อกยังไม่ผ่านหมายเลข12 2โยนให้หมายเลข7ซัดลูกนี้เข้าไปผู้รักษาประตูจับลูกโยนมาครับจะให้หมายเลข9
ซัด ลูกนี้
9เจอกับ11มาที่หมายเลข12 12หมายเลข5ของบัวหงได้คือไปที่16 16มาที่5จ่ายไปที่หมายเลข11 11กระชากเดียวครับจ่ายมาผ่าน
ซัดโอ้โหสวยงามมากครับ
ด้วยเท้าซ้าย
เข้าไปอีกแล้วนะครับ
ยอดเลยครับแม่
สวยงาม
จ่ายได้ดีน้ำหนักได้ทิศทางแม่นยำ
6-0
อุตส่าห์นั่งรถมาไกล จ่ายมาที่หมายเลข16ครับ16เจอกันอยู่15 16ลูกนี้จะจิ้ม
ซัด โอ้ซัดโอ้โห
จิ้มพลาด ยังครับโยนเข้ามาครับ
ซัดโอ้โห
15 ของอีหนาเห็นท่าไม่หมายเลข7 7ไปที่16อีกครั้งครับ16คือไปที่หมายเลข5หมายเลข5แถมมาที่หมายเลข7หมายเลข7จ่ายบอล มาที่15ของอีหนา15อีหนาแยกกันอยู่กับ16ยิงเข้าไปครับประตูจับลูกได้ให้บอลรวดเร็วเข้ามาที่หมายเลข 7 กับตัวนี้
ซัด เล่นเร็วครับ สวยงามครับลูกนี้ครับ ซัดโอ้โหสวยงาม สุดยอดครับ
ลอดไป
สำรองไป
เบอร์7ครับ
ฟุตบอลชาย 16 ปี
หลอดวางขาของประตูครับ
7-0ซัด
หมายเลข7ของบัวหงยังได้บอลอยู่ หมายเลข12ครับโอ้ซัดลูกนี้ตรงตัวประตูคว้าบอลยาวแล้วครับมาที่หมายเลข16 16ตามไม่ทันที่ประตู อยู่มาที่หมายเลข12 12ยังเจอกันอยู่กับหมายเลข 7 ไปที่หมายเลข 5 ของบัวหง
คู่ต่อไปนะครับฟุตบอลนะครับ 12 ปีชายนะครับ เนื่องจากติดกำหนดเกมนะครับ
หมายเลข 5 บัวหง ความเก๋ากับทักษะอยู่ที่หมายเลข5 ไปที่หมายเลข4ครับโอ้ไม่ทันครับ
โตต้นโตทาพร้อม
เล่นนะครับ
พร้อมนะครับ
โยนข้ามฟ้ามาติดอีกครั้ง ไปที่บอลอยู่ที่หมายเลข5ครับ โอ้ไม่ทันครับ หมายเลข5ของบัวหงครับซัดลูกนี้เข้าไป
ซัดลูกนี้โอ้โห
เป็นประตูที่8
8
8-2จะเป็น14อีดาหมายเลข14เสียไปเบาๆไม่เข้าใจกันครับ11กับ15ยังงงอยู่ไม่รู้ว่าจะให้ใครเล่นก่อน11กับ15มาที่15ของบัวหงที่เปลี่ยนลงไปใหม่ๆไม่ผ่าน
ซัด โอ้โห
กีฬา
หมายเลข
นะครับ
11ของ
ทุกคนนะครับให้ไปรวม
ซัดลูกนี้ยาวไป
ไม่ตรงกรอบ
ประตูให้ละบอล
สกิดลูกนี้ข้ามศีรษะยังอยู่ที่หมายเลข กับผู้รักษาประตู ตอนนี้เบอร์7 มองหาเพื่อนครับ
สนามเปตอง หัวขัวกับตัวขาวครับเชิญที่สนามเปตองครับ
คืนมาที่ประตู
นี่ก็ท้ายเกมแล้วนะครับท้ายเกม
มาที่หมายเลข 4ครับหมายเลข4 จ่ายบอลไปที่หมายเลข2 หมายเลข2 คืนมาที่หมายเลข7ซัดลูกนี้
อีนาจะทำ ตีไข่แตกได้ไหม
ติดหมายเลข 4 ประตูของอีหนาคว้างยาวขึ้นไปให้หมายเลข 15เอาบอลลงไม่ดีครับเลข10
ปีหัวขัวตัวขาวครับเชิญที่สนามเปตองนะครับ
พี่เบิ้มมาแล้วเนี่ย เป็นโอกาส
เอาละครับโอ้
อ๋อ
เปลี่ยนนายทวารใหม่ครับเอาครับ โอ้โหครับนี่ยิงยังไงจะเข้าครับบัวหุ่งตั้งนาน เอาละครับอีหนาทำใจลำบากนะครับจะยิงมุมไหนดี ถึงจะทำลายกำแพงเมืองจีนตัวนี้ไปได้ หมายเลข15ครับซัดลูกนี้เบาๆแต่ก็ยังไม่ผ่านหมายเลข7ครับ หมายเลข15กับ14เล่นกันเบาๆส่งเอาละครับ ประตูบัวหุ่ง ให้บอลมาที่หมายเลข5ง่ายๆหมายเลข5จ่ายขึ้นไปที่หมายเลข2 2มา8ทีมลูกนี้ยังไม่ผ่านครับติดแข้งติดขาอยู่ ที่หมายเลข11ของห้องคา บอลยังได้ที่หมายเลข8โยนยาวครับติดผู้รักษาประตูของห้องคา
ซัดโลนี่
ลูกนี้ยืนงงนะครับเป็นหมายเลข8 ที่ฉวยโอกาสได้รวดเร็วกว่า
9 ประตูต่อ 0
เอาละครับวางบอลให้ตรงจุดอีหนาเปลี่ยนลงไปครับเอาตัวเลขเยอะๆลงไปหน่อยเผื่อจะดีขึ้นเป็นหมายเลข16ครับ16เตะด้วยเท้าซ้ายจ่ายบอลไปให้หมายเลข11ตามไม่ทันครับลูก
โอเค พอละ
มือ6มือ8ให้ใกล้ๆครับกับหมายเลข5
ฮะ เดี๋ยวเอาอีกกันเดี๋ยวก็ในท้ายเกมนะครับท้ายเกมครึ่งหลังนะครับ บัวหงยังนำ บ้านอีหนาไป9-0ดูครับว่าจะได้อีกประตูไหมครับ ว่างครับโอ้โหเข้าข้างไป หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห สุดยอดครับกองเชียร์
นะครับต้อง
ครับกองเชียร์ครับ
ขอขอบคุณนะครับคุณครูพิทักษ์พงศ์นะครับที่มอบเงินสนับสนุนการกีฬานะครับ
ครับไปแล้วครับ